สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมาเด้อจ้ากินข้าว ตั้งทีวีจั่งใดน้อตอนนี้ ตั้งยาก โอ้ยจะล้มจอบแต่จะล้ม มื้อนี้แดดบดแดดอึมปึมอยู่ ล้มซะน้อ ป่นแจ่วพี่น้อง <laughs> กินข้าวเที่ยง จั่งซี้ล่ะ กินผู้เดียวอยู่ผู้เดียวพี่น้อง ข้าวเหนียวร้อนร้อนอุ่นเมื่อกี้นี่ อุ่นบ่ได้นั่นบ่ได้เต็มที่เดะ นี่ผัก โอ้ยร้อนแหนมร้อนร้อนแหนม ข้าวเหนียวอุ่นบ่นั่นตัวนี้ บ่ทันได้นั่นดิอุ่นดีตัวนี้ ความร้อนมันบ่ถึง ปั้นเอา บ่มีเวลา ปั้นเอา ปั้นกินเอาพี่น้อง <laughs> อุ่นแล้วแหม มันบ่อันนั้นเนาะ มันบ่อยู่ตัว กินแบบนี้แหละ อุ่นแล้วคือเป็นจั่งซี้บ่ เดี๋ยวอุ่นใหม่ก่อนพี่น้อง อืม อุ่นเสร็จแล้ว นี่แดดเป็นอึมครึมอึมครึมเด้อพี่น้อง โอ้ยเนาะ ตั้งยากแท้น้อ อืม มาจ้ากินข้าว โอ้ร้อนเดะบัดนี้ <laughs> ร้อนเดะล่ะ อ้าว โอ้ ร้อนแม่เจ้า <laughs> เดี๋ยวจะเอาออกยากเนี่ยพี่น้องแจ่ว โอ้ยร้อนเฮ็ดจั่งใดตอนนี้ ร้อนพี่น้องแป๊บหนึ่ง หิวคักมื้อนี้หิวพี่น้อง <laughs> ข้าวเหนียวร้อน โอ้ยกินแบบใดล่ะ โอ้ยกัดเอาจั่งซี้ล่ะเนาะพี่น้อง โอ้ย แหนม ห่อข้าวแหนมพี่น้องแหนมกับแจ่วกับป่น อืม โอ้ถ้าอบแล้วส้มพี่น้อง อืม บ่น่าอบเลย อืม อ๋อ อืม ฮ้อน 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 บ่น่าอบเลย ถ้าอบเปรี้ยวข้าวโพด ฝาขวดไหน โอ้ย อีพ่ออีแม่ อืม สมจนว่าน้ำออก เร่งกินแล้ว เร่งแล้วพี่น้อง ร้อนก็ต้องกินพี่น้อง อืม อืม โอ้ ร้อนฮอดใน ในคอ ร้อนคักพี่น้องเอ้ย มื้อกินข้าวลำบากแท้ อุ่นเสร็จก็มาเลย โอ้ย เป่าหม้อซั่วไปเลย มันร้อนจนลืมหน้าลืมหลังเลยพี่น้อง อืม แดง คุณ ข้าวเหนียวเนาะพี่น้อง ร้อนครับ อืออืออือ อืม ป๊าด แต่โดนแล้วบ่ทันได้หายร้อนอยู่ นิ้วโป้แดงเลยพี่น้องร้อนหลาย <laughs> ต่อสู้กับข้าวเหนียว โอ้ย แหนมเรากับแหนมเวียดนามก็บ่แตกต่างกันดอกพี่น้องคล้ายคล้ายกัน อ๋อ ร้อน แต่ของเราจะออกรสชาติของเราจะแซ่บกว่า ถ้าเปรียบเทียบแล้วเคยกินแล้วก็บ่แตกต่างกันดอกพี่น้อง ส้มมันล่ะ ไม่น่าอุ่นเลยอะ รีดครึ่งหนึ่งพี่น้อง พอแล้ว ร้อนโพดสู้บ่ไหว อีกหน่อยหนึ่ง ให้มันหายเย็นก่อนพี่น้องจั่งค่อยจะกินต่อ ร้อนเอาจนว่านิ้วโป้แดงพู้นล่ะมึง เป็นหญิงขอลาไปก่อนนะพี่น้อง ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าจ้า ขอบคุณที่รับชมและกดติดตามนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณจ้า